อ่าครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ ที่มาแนะนำสกูปปี้ ไอ ที่ทำที่เปลี่ยนชุดสีใหม่พอดีสตาร์ทมือไม่ได้ด้าเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เช็คดูให้เด้อ เดี๋ยวถ้าเจอปัญหาเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ฟังจ้ะ ครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่ไล่หาระบบไฟมาเด้อครับ ลือหมดคัน เห็นเห็นปัญหาแล้วนี่ สายดิน สายดินก็ไดสตาร์ทหลวม อืมพอได้พอได้ลือหาเจนครับ อ่ะออยลองขันดูออย ตัวแม่ มันมีดินสองเส้นไง อันนี้ดินดินเส้นนี่เนี่ย หนึ่งดินที่เส้นที่หนึ่งดินเส้นที่สอง ลองขีบแบตดู โอเคนี่ใช้ได้แล้วสิ สตาร์ทมือ โอเคโอเค นี่เด้อครับประมาณนี้คันนี้ คุปปี้ สายดินหลวม ตามสภาพใช้งานแล้วจ้ะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมีปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือหลายๆที่มาเล่าให้พี่น้องฟังใหม่จ้าสวัสดีจ้า ขันน็อตตัวเดียว ฮะ ขันน็อตตัวเดียวหรือมัดคัน พอได้พอก๊อบ ฮะ
เด็กการตัวนี้
เอาดีแล้วมันมีเสียอะไร อันนี้เปลี่ยน แอล อี ดี เข้าได้กันเลยเด้อโอ้ยจะ เองมีอยู่ดอก แอล อี ดี มันจะได้ประหยัดแบตเตอรี่ อ่าครับผมอันนี้แถมนิดนึงครับผมคันนี้ คันนี้ต่อไฟแบตไฟหน้าให้ ตัดตัดสายสีเหลืองออกเส้นหนึ่งมันจะมีไฟสัญญาณเขา มันจะมีสายไฟมาสามเส้น สีน้ำเงินไฟสูง สีขาวไฟต่ำ สายสีเหลือง สายสีเหลืองผมตัดออกตรงนี้แหละเดี๋ยวเก็บงานอีกทีหนึ่งต่อต่อเข่ากับสายสีดำครับมันจะเป็นไฟแบตแช่ เอาไว้ปิดเปิดสวิตช์ โดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดับไฟหน้าได้จ้ะ มีมีใส่สวิตช์สามระดับ คันนี้ติดตั้งหลอดเป็นหลอด แอล อี ดี เด้อครับนี่ หลอดไฟลูกค้าขาดก็เลยดัดแปลงให้ลูกค้านิดนึง แต่ว่าใช้งานได้ดีครับ อ้อยๆเสียบเข้าให้ดึง เอานิดนึงก็ได้ นี่เปิดให้ดู ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องสว่างโล่ ราคาไม่แพงครับร้อยกว่าบาทหลอดไฟ คนต่ำสูง แจ้งดีจ้ะแจ้งดี แอล อี ดี ประหยัด ประหยัดแบต นี่โอเคโอเค เดี๋ยวจะทำการติดตั้งไปอีกทีนึง คันนี้ได้เปลี่ยนชุดสีใหม่ทั้งคันนะจ๊ะ ลูกค้าอุบัติเหตุมาเฉี่ยวชนกันเล็กน้อยคู่กรณี ใจดี ใจดีเปลี่ยนชุดสีให้ใหม่ทั้งคัน สามพันกว่าบาทจ้ะชุดสีสกูปปี้ มันเก่ามันก็นานแล้วเนาะแต่พร้อมรถ เก่ามาแล้ว
ปลั๊กมันไม่มีปลั๊กนั่นนะแต่มันขยำ ไม่มี ปลั๊กอ่ะ
อืมโอเคโอเค
ต้องมาต่ออีกต่างหาก
อ่าครับผมมาเล่าให้ฟังจังหน่อยครับ อืมรถลูกค้า ใช้มาเป็นเก้าปีสิบปีแล้วล่ะครับ พอดีมีอุบัติเหตุ เฉี่ยวชนไฟเบอร์หน้าแตกอยู่หน่อยนึงนี่ คู่กรณีใจดีครับ จัดชุดใหม่ให้ทั้งคันเลยครับ เป็นเป็นอาจารย์ท่านหนึ่ง แกว่าเออดีแล้วเขาไม่เป็นหลายๆรถทำให้เขาใหม่หมดคันเลยเด้อวะเด้ อย่างดีเลยครับ ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับเลียนแบบได้ครับแต่ว่าก็ไม่รู้คู่กรณีจะใจดีอย่างนี้หรือเปล่า
Wow.
อืม ครับก็เล่าให้ฟังเฉยๆครับจุ๊บจุ๊บ